กิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมฟรีแผนที่สำหรับนักสร้างนะครับ ยี่สิบถึงสาม กรกฎาคมนะ เพียงแค่ลงไปเล่นเกมนะครับ ในโหมด Craftland ให้ครบ ห้า เกมนะครับ จะได้รับตั๋ว Go Royal ใบหนึ่ง ตั๋วสร้างห้อง Craftland สี่ ชั่วโมงนะครับ แบบไม่จำกัดเลยนะครับ รับถาวรฟรี สอง ชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีกิจกรรมใหม่ครับ ให้เราลงไปเล่นโหมด Rampage สี่จุดศูนย์ เพื่อรับรางวัลเป็นโทเค็นนะครับโดยที่วิธีการรับของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นการลงไปเล่นโหมด Rampage โหมดใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มให้เล่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ จนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ ลงไปเล่นในโหมด Rampage ห้า เกมนะครับ จะได้รับมีด skin หัวตัดนะ มีดหัวตัดนั่นเองครับ เป็น skin มีดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เผื่อใครที่อยากได้นะ ก็แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับ มีชื่อ skin ว่า Night Blade นะครับผมนะ กิจกรรมนี้ก็สามารถเล่นได้ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง ยี่สิบห้า ก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ นอนๆ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับ ฤดูกาลแรงใหม่นะ สิ้นสุดวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ นะ ก็รับฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีของแจกฟรีด้วยนะครับผมจะเป็นโทเค็นตัวนี้แหละที่พี่ได้มาเมื่อกี้นะครับก็เอามาเล่นในกิจกรรมห้องแลบนะครับ ใน Rampage Book ตัวนี้นะครับ ก็จะมีของแจกฟรีทั้งแผ่นเพลง skin ระเบิด skin airboard นะครับ skin มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ามอไซค์ motorbike นะครับ แจกฟรีถาวรนะครับ อันนี้เป็นของสายฟรีนะ นะครับผมนะ ก็จะมี airboard นะครับ มี skin ระเบิด มี skin มอไซค์แล้วก็แผ่นเพลงของทีม Rampage แจกฟรี ฟรีฟรี ฟรีฟรีแบบสุดยอดนะครับผมฟรีแล้วก็ฟรีฟรีแล้วก็จะมีกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับทุกคน เป็นกิจกรรมที่จะได้รับ กระเป๋าฟรีนะครับ นี่เลยนะครับในวันพรุ่งนี้นะล็อกอินเข้ามาในเกมครับกดตรงนี้นะฮะ จะได้รับกระเป๋าอควาครับผมตัวนี้เลยนะครับแจกฟรีนะก็เข้าเกมมารับฟรีได้เลยในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา ตีสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีก็คือวันเดียวอ่ะเข้ามารับวันเดียวเท่านั้นนะครับเผื่อใครที่รับไม่ทันนะบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับเพราะว่าของ Rampage เนี่ยนานๆจะกลับมาถ้ามันไม่ใช่ช่วงเทศกาลของมันนะครับ เออ เผื่อใครที่อยากได้นะครับสามวันเท่านั้นนะครับลดหนักจัดเลยนะครับงุยงุยสามวันเท่านั้นลดเยอะลดจริงกับกล่องหินอัปเดต เอ โว ยู เอ็ม พี ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับมาซื้อกันได้ ลดราคาครึ่งหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นหินนะครับแบบเป็นโทเค็นธรรมดานะจากราคาสิบเพชรเนี่ยก็เหลือแค่ห้าเพชรนะครับแล้วก็ไอ้กล่องสุ่มเนี่ยจากห้าสิบเพชรก็จะเหลือแค่ยี่สิบห้าเพชรก็คือลดไปเลยห้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็กิจกรรมใหม่ครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่สายเติมเท่านั้นนะครับแฟชั่นบิลบราพิโรธแห่งแรมเพจนะครับผมนะ ถึงแม้จะร้ายแต่ผมก็น่ารักนะครับกับแฟชั่นใหม่เนมิวล่าพิโรธครับตัวร้ายในแรมเพจนะครับซึ่ง จะเข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับกิจกรรมต่อมาครับผมศิษย์สำนักตำนานธาตุมัจฉาวาลีศรีมหาสมุทรและเพลิงไลออนนอกจากนั้นนะครับในกิจกรรมนี้ฮะ การหมุนเนี่ยหนึ่งครั้งหกสิบเพชรสิบครั้งฟรีหนึ่ง หกร้อยเพชรครับในการหมุนมีโอกาสได้เพชรด้วยนะครับผมนะทุกคนเออหมุนแบบได้เพชรยังไงอ่ะแบบคุ้มอ่ะเออตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับสำหรับกิจกรรมศิษย์สำนักตำนานธาตุมัจฉาวาลีศรี มหาสมุทร และเพลิง พระไลออนนะครับนะก็เป็นชุดแบบ ยังไงอ่ะแบบแนวแบบว่าแบบ อ่าบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> จะว่าแฟนตาซีไหมอ่ะเออคล้ายๆกับแนวแบบ เกมแบบทันสมัยหน่อยแต่มันเป็นแฟนตาซีนะฮะมันมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะพูดไปออกแบบบอกไม่ถูกนะครับสกินปืนใหม่มาจะรอช้าอยู่ได้ยังไงเติมห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทซื้อส่วนลดยี่สิบห้าบาทในราคาห้าบาทและเติมแพ็คขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปดูได้ที่เพจนะครับแล้วก็กิจกรรมสกินปืนซองควง Hand of Hope ครับก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะฮะเผื่อใครที่อยากจะสุ่มซองเขียว Hand of Hope นะครับหรือว่าซองกะโหลกนะ ราคาก็ หนึ่งครั้งเก้าเพชรสิบครั้งฟรีหนึ่งเก้าเก้านะครับ ก็จะมีของเยอะมากนะครับถ้าดวงดีก็สุ่มได้ปืนเลยถ้าดวงสวยก็เอาโทเค็นไปแลกปืนก็ได้นะครับในกิจกรรมเขาก็มีบอกอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม ตัวละครใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ on air ที่ทุกเซิร์ฟเวอร์ ถูกถูกหรือเปล่าต้องต้องพูดว่า on air ใช่ไหมก็คือแบบยังไม่ได้ลงที่เซิร์ฟเวอร์อื่นน่ะก็คือเขามาลงที่บราซิลก่อนนะครับเพราะว่า บราซิลเนี่ยนะฮะก็จะ อัปเดตของใหม่ๆก่อนเพราะว่าบราซิลเนี่ยเหมือนจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของ Free Fire เลยนะครับก็ ตอนนี้นะฮะที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลเขามีกิจกรรมการรณรงค์หรือว่ารณรงค์อะไรรณรงค์รณรงค์ให้เรา ไปร่วมสนุกกันก็คือแบบ ทำภารกิจหรือว่าไปร่วมโหวตนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปโหวตที่ไหนนะไม่ในทวิตเตอร์ของบราซิลก็อาจจะเป็นเพจของบราซิลนะ อืมแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราผมก็มาบอกมาแจ้งเฉยๆว่าตัวละครใหม่นะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยนะครับ เป็นตัวละครอนิตานะครับ ก็มีท่าแล้วก็มีตัวละครให้ดูแค่นั้นแหละมันยังยังยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ แต่ก็เข้ามาแล้วนะที่เซิร์ฟบราซิลนะครับ ส่วนใครที่รอใช้ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็รอติดตามแล้วกันครับ ส่วน skill นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยมันมันโล่งๆนะเห็นไหมมันมันยังไม่มี skill อะไรเลยนะครับ ไม่แน่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของตัวละครอนิตาเนี่ยก็อาจจะมี skill ที่ค่อนข้างจะโกงพอสมควรนะครับ ทางทีมงานก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดที่แน่ชัดนะครับ แล้วก็ อัปเดตของรางวัลนะครับ ต้อนรับตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครอนิตานะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโทเค็นนะ ก็อยู่ที่เซิร์ฟบราซิลเหมือนกันนะครับ คิดว่าไอ้โทเค็นที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนี่ย อาจจะเอามาใช้ในการเล่นกิจกรรมที่จะได้รับทั้งสกินปืน แล้วก็ตัวละครของอนิตาก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครอนิตาเนี่ยนะครับ ไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนะ ก็เอาเป็นว่าเหมือนเป็นตัว collab อืมเหมือนกับอ่า ซี อาร์ เซเว่น นะครับ หรือว่า ซี อาร์ เจ็ด นะ ตัวละครโครโนนั่นแหละนะครับ เป็นตัวละคร collab นะ ซึ่งยังไม่เปิดเผย skill แล้วก็ความสามารถนะครับ เอาล่ะ อัปเดตต่อมา ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตู้สุ่มสกินปืนตู้ต่อไปนะครับ เผื่อใครที่อยากรู้ว่าตู้ต่อไปเนี่ยเป็นตู้อะไรนะครับ ตู้ต่อไปนะครับ ง่ายๆเลยเป็นตู้ปืน จี สามสิบหก ครับ ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยครับ stat ก็ไม่ได้แย่นะครับ แม่นยำบวกสอง ระยะบวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งครับสำหรับ Flaring Bionica จี สามสิบหก นั่นเองครับนะ ก็เป็นสกินปืนใหม่ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ในตู้สุ่มนะ เอาละก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนสำหรับอัปเดตต่อไปจะเป็นอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมเราเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วเด้อไปจริงแล้ว